ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งพลังแรงปาฏิหาริย์แรงบันดาลใจเนาะคุ้มของน้องรุ้งนะคะ วันนี้มาอัปเดตจากน้องภาพยายจ๋าโทรถามนะคะน้องรุ้งก็ตั้งแต่ จากที่มีงานเนาะน้องก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะผ่าตัดอีกครั้ง ที่แผลที่ผ่าอักเสบนะคะผ่าตัดอีกครั้งแล้วก็ผ่าตัดที่ปอดเพื่อใส่สายยางใหม่นะคะวันนี้ก็ได้คุยกับน้องๆมีโอกาสเปิดสวนวันเสาร์อาทิตย์นี้ทั้งวันพี่น้องขาใครอยู่เขตใกล้เคียงนะคะขับรถมาได้ช่วยมาอุดหนุนช่วยมาเอา ต้นมะกรูดนะคะชะอมผักสารพัดที่อยากได้เนาะยังเหลือเยอะมากนะคะไปช่วยกันปลูกเนาะส่งแรงส่งพลังใจนะคะแล้วเรื่องการส่งของ น้องภาพบอกว่าคงไม่ไหวหนึ่งไม่มีเวลาเพราะว่าหญิงแกร่งก็คือสองพี่น้องที่รอเคลียร์ผักนะแล้วน้องภาคก็มีสวนอยู่ที่สวีเดนด้วยเนาะน้องก็อยากคิดและพยายามที่จะเอาของไปนะคะแต่ไม่รู้จะขนไปได้แค่ไหนรอติดตามเฟซน้องภาคนะคะที่จะวางไว้ในลิงก์เนาะร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณแรงพลังกำลังใจคนไทยด้วยกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณแทนน้องรุ้งนะคะขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงขอให้น้องรุ้งแข็งแรงแล้วได้มาพูดคุยกับเราอีกครั้งค่ะ